สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเอ่อวันเนี้ยดาวพุธเนี่ยเขาได้ย้ายราศีกันเนี่ยชาวราศีกันจะเป็นไงกันบ้าง เรามาดูกันนะคะ วันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ย ดาว พุธ จะย้ายจากราศีมีนไปอยู่ที่ราศีเมษ ทีนี้เขาอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยดาวเจ้าเรือนราศีเมษคือดาวอังคาร พุธอยู่ในอังคารเขาเรียกคู่วาทะคู่ขัดแย้ง ของชาวราศีกันน่ะดาวพุธคุณเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณเป็นดาวตัวตนของคุณเองคือตนุอ่าเป็นดาวตนุกับ ดาวเรือนกัมมะ ตนุมรณะเนี่ยเรามองในมุมบวกกันนะ นะคิดว่าคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนเกิดเกิดขึ้นหรือมีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้นก็ได้ค่ะบางคนมีลางสังหรณ์แม่นนะสามารถสื่อสารกับ พวกสัมผัสสิ่งลี้ลับเร้นลับได้นี่ก็บอกความ อ่าเรียกว่านะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะ บางคนชอบทำงานทำงานที่ท้าทายเกิดขึ้นก็ได้ หรือ บางคนอาจมีการค้น สนใจค้นหาสนใจเรื่องศาสตร์ลี้ลับเร้นลับเองก็ได้เหมือนกัน อ่ะทีนี้บางคนก็เหมือนกับว่าเวลาเจอใครแล้วเนี่ยมันก็เจอลักษณะว่าเขาสอนศีลไม่กินกันเห็นไหมบางคนน่ะ เจอจากอะไรทีนี้เป็นเป็นดาวพุธเนี่ยนะก็มองว่ามันเป็นเรื่องของคำพูดไหม บางทีอ่ะถ้าเรามองอย่างว่าเออบางทีเราเองอ่ะอาจจะพูดอะไรที่ไม่ค่อยเข้าหูคนก็ได้นะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะเพราะนะไม่รู้ว่าตามพื้นเดิมของแต่ละคนเป็นคนพูดยังไงอ่าในกรณีที่เราเป็นพูดเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาพูดจาเอะอะเสียงดังบางคนเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้เหมือนกันใช่ปะหรือในกรณีถ้าเราเป็นคนพูดจาดีพูดจาเรียบร้อยคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะพูดจา ไม่ดีใส่เราแต่ทีนี้การที่ใครก็พูดจาดีไม่พูดจาดีไอ้พูดจาไม่ดีใส่เราเนี่ย เราห้ามเขาพูดไม่ได้ แต่เราห้ามตัวเราเองได้คือ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่จำเป็นต้องต่อรองต่อเถียงกับเขามันจะไม่เกิดปัญหาเพราะว่าถ้าการเราไปต่อรองต่อเถียงกับเขาเนี่ย เราไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามีเรื่องของอาวุธไหมอ่าถ้ามันมีอาวุธเนี่ย มันก็มี มันก็อาจจะสามารถเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะหรือว่าถ้าเกิดแบบนี้มีใครพูดจาไม่ดีหรือว่าใส่ร้ายคุณเนี่ยเฉยๆ ถ้ามันมีหลักฐานเราก็เก็บหลักฐานไว้ค่ะแล้วไปดำเนินการคดีได้ในข้อหาหมิ่นประมาทก็ได้เนาะหรือว่าไงก็แล้วแต่ละคนก็ว่ากันไป อ่ะทีนี้ถ้ามองในมุมลบบ้างมรณะก็คืออะไรมรณะหมายถึงว่า อุปสรรคปัญหา แสดงว่าตัวคุณน่ะ พอดาวตนุไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ได้ เกิดขึ้นจากอะไร ความคิดเห็นที่ ไม่ตรงกันกับคนอื่นก็ได้เหมือนกัน หรือ เอ่อ เราเองเนี่ย อาจจะคำพูดนี่แหละ คำพูดหรือการสื่อสารต่างๆเนี่ย การติฉินนินทา การใส่ร้ายป้ายสี การอิจฉาริษยา การพูดจาหลอกลวง อ่ะ เอกสารสัญญา การจ่ายเช็ค การรับเช็ค ข้อมูลข่าวสารต่างๆ อ่า แล้วก็เรื่องของการสื่อสารทั้งหมด รวมถึงสื่อออนไลน์ การคอมเมนต์ต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของ เครื่องมือสื่อสารเราก็แฮงได้ เออ ไม่เสถียรก็ได้ แม้กระทั่ง ข้อความที่เราส่งผ่านไลน์ ผ่านอีเมล ถ้าเราส่ง เรารีบร้อนเนี่ย เราพิมพ์พิมพ์ปุ๊บปุ๊บ เราไม่เช็ครายละเอียดให้ดีๆเนี่ย เราส่งไปเนี่ย มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างบางทีมันเกิดที่ตัวเราได้เหมือนกัน แล้วก็มองตรงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของพวกนี้แหละ เรื่องคำพูด แม้กระทั่งบางทีเราไปดูข่าวอะไร ไปคอมเมนต์ ถ้าเราไปคอมเมนต์ เราไปเจอ เจ้าของเพจ เขาเป็นคนที่เอาเรื่อง เขาฟ้องคุณกลับได้นะ อ่ะ เห็นไหม เนี่ยเรารู้แล้วเนี่ย เราทำเอง ทำอะไรเองเนี่ย เราต้องระมัดระวังนิดนึง รวมถึงในเรื่องของสุขภาพ เราเรื่องแขน ปาก ท้องกระเพาะ อาจจะกัดริมฝีปากตัวเอง หรือท้องเสียก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะ ทีนี้ดาวพุธเองเป็นดาวที่เรือนกัมมะอยู่ในเรือนมรณะ เรามาดูมุมบวกก่อนนะ นั่นคิดว่าการงานควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรือต้องมีการเดินทางในต่างถิ่นต่างแดนในเรื่องของการงานนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ต้อง การงานควรจะต้องมี เกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้น ห่างกันนี่คือหมายความว่าบางทีอ่ะปกติเรานั่งอยู่ออฟฟิศใช่ไหม ทำงานออฟฟิศ อ่า ช่วงระยะเวลา สิบเจ็ด วันเนี่ย วันที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม เรามีเกณฑ์ที่ต้อง ไปทำงานต่างจังหวัดอะไรก็ได้ ทำให้ห่างจากออฟฟิศของตัวเอง อันนี้ก็ต้องไปดูนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามองในเรื่องของมุมลบบ้าง กรรมมรณะเนี่ย มรณะคือปัญหาอุปสรรค โรคภัย นักคิดว่าบางคนการงานน่ะต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้น หรือจบงานนี้คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้มองอีกมุมหนึ่งนะ หรือการงานคุณน่ะอาจจะทำให้คุณไม่สบายก็ได้ หรืออุบัติเหตุในการทำงาน เพราะนั่นว่า แต่ละคนน่ะมันเป็นเรื่องอะไร อย่างเป็นดาวพุธเนี่ย นะก็ลองเรื่องของเอ่อความเครียด ตรงกระเพาะไหม หรือ เอ่อ การเดินทางเราทำงานต่างจังหวัดแล้วเราไปกินอะไรเนี่ย ท้องเสียหรือเปล่า เพราะช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะ คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะ หรือแม้กระทั่งคำพูดเราอะ ในการทำงาน มีการเขาเรียกนะ เอ่อ พูดจาในทางที่ไม่ดี กับเพื่อนร่วมงานไหม อ่า มันจะส่งปัญหาก็ได้ หรือความคิดเห็นในระหว่างเพื่อนร่วมงานมันแตกต่างกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าไม่งั้น ถ้าอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เราทำงานเป็นคนที่ใช้การสื่อสารต่างๆเนี่ย อาจจะเจอลูกค้าที่พูดจาตรงไปตรงตรงมา พูดจาเอะอะเสียงดัง เราอาจไม่ชอบ เราอาจจะไม่ไปละ เจ้านี้ ไม่เอาละ ยกเลิก ไม่ใช่นะ ไม่ใช่วิธีแก้ไขนะ บอกก่อนนะ ต่อให้คุณเจอลูกค้าประเภทไหน คุณก็ต้องไป ไปติดต่อลูกค้า เราลองหาวิธีที่จะทำยังไงให้ลูกค้าคนเนี้ย พูดจาดีกับเรา มันมีวิธีค่ะ ทุกคนน่ะ ต้องรู้จัก การใช้คำพูดให้เป็น คิดก่อนที่จะ คำพูด เราคิดก่อนว่า เอ๊ะ เราพูดคำพูดอย่างเงี้ย เราเจอลูกค้าแบบเนี้ย เราจะแก้ไขปัญหาไง มันก็เหมือนเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งในเรื่องการแก้ไขปัญหา ถ้าคุณแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้สำเร็จ นั่นก็ว่าคุณก็จะได้ลูกค้าเกิดขึ้น ใช่ไหมคะ มันก็ปิดจ็อบได้เนาะ ให้ไปดูตามหน้างานแต่ละคนนะ อ่ะ ทีนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวพุธคุณเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษไปอยู่ที่ราศีพฤษภ ก็เป็นของตัวคุณเองละ ตัวคุณน่ะ อ่า ไปอยู่ในตนุสุภะ อ่า ตนุสุภะก็บอกงี้ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ หรือ เป้าหมาย คุณอาจจะมีการตั้งเป้าหมายอะไรเกิดขึ้นก็ได้ ในตอนที่ดาวพุธคุณไป ไปอยู่ที่ราศีพฤษภอะ เป้าหมายคุณอะจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้น ก็คือคุณอาจจะมีเป้าหมายเรื่องอะไรอะ คุณอาจจะไปเป้าหมายในลักษณะที่ว่า เออ เดี๋ยวฉัน เดือนนี้ อ่า ฉันจะหาลูกค้าได้กี่คน สมมติ สาม คน คุณก็ได้ตามที่ สาม คนตามที่คุณว่านั่นแหละ แต่เรื่องที่คำพูดนะ พูดดีๆนะคะ เอ่อ รวมถึงบางคนก็มีความสุขดี บางคนจะมีการเดินทางไปกับเจ้านายก็ได้ หรือมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่มองแล้วว่าไม่ได้มาไม่มีปัญหาอะไร เพราะมันอยู่ในเรือนไม่ใช่เรือนคู่ขัดแย้งเนี่ย การเดินทางหรือความคิดต่างๆ การคิดเห็นต่าง ไม่ติดขัดอะไร ต้องบอกว่านอกจาก ในพื้นชะตาเดิมแต่ละคนน่ะ ดาวพุธคุณน่ะ อยู่ในเรือนอะไรนะ ถ้าเรือนดีพูดได้เลยว่า อ๋อ สบายดี คือเดินทางเนี่ยปลอดโปร่ง แต่ถ้าบางคนดาวพุธคุณเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี แล้วก็รอบอายุอีก ตำแหน่งที่ไม่ดีแสดงว่าการเดินทางคุณต้องมีอุปสรรคเกิดขึ้นบ้างค่ะนะคะ ก็ต้องว่าไปตามนั้นเนาะ อ่ะ ทีนี้ ดาวพุธเองเป็นดาวเรื่องกัมมะกัมมะสุภะเนี่ยก็บอกว่า คุณมีการวางเป้าหมายเมื่อกี้ตัวคุณก็วางเป้าหมายคุณก็ได้ทำงานที่คุณวางเป้าหมายไว้ตามที่ใจปรารถนาก็ได้หรือบางคนได้ประโยชน์สูงสุดจากการงานทีนี้คือต้องดูว่าได้ยังไงไม่เหมือนกันต้องแต่ละคนแตกต่างกันไปหรือมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นไหมอ่า มีความเจริญก้าวหน้าอ่ามีความสุขกับเรื่องการงานเกิดขึ้นก็ได้หรือในช่วงนี้ ถ้าใครมีการสอบแข่งขันอะไรถือว่าคุณประสบความสำเร็จได้นะเพราะว่า สิบเจ็ด พฤษภาถึง สาม มิถุนายนนะ ดาวพุธอยู่ที่ราศีพฤษภ ก็ต้องดูว่าช่วงเวลานั้นคุณมีการแข่งขันอะไรเกิดขึ้นมีการสอบอะไรไหมมีการเลื่อนตำแหน่งปรับอะไรของแต่ละคนไหมหรือจะไปสอบที่ไหน การกรรมะเนี่ยหมายถึงเรื่องการเรียนก็ได้นะณช่วงนั้นนะคุณอาจจะสอบติดคณะที่คุณตั้งใจไว้ได้หรือ เอ่อได้ไปอยู่โรงเรียนที่คุณชอบก็ได้ของแต่ละคนต้องแตกต่างกันไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็เจอคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ